สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมนมาอยู่ที่ตลาดบางน้ำผึ้งอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะทุกคน วันนี้มนจะพาทุกคนมากินมาช็อปแล้วก็แบบ หาพวกขนมโบราณโบราณกินกันนะคะ ไปดูข้างในกันเลย
ขนมมันจ้ะ
โอ้ขนมเยอะแยะเลย
ขนมต้มขนมมันนะฮะขนมต้มเหลือกล่องสุดท้ายจ้าขนมต้มอร่อยนะ
อันนี้อันนี้คือขนมอะไรอะคะ
ลูกโยนจ้าข้าวต้มลูกโยนจ้า
ข้าวต้มลูกโยน
จ้าไส้กล้วยจ้า
ค่ะทุกคนมนกำลังจะชิมขนมลูกโยนนะคะ
จ้าลูกโยนจ้า
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน อันนี้เป็นของแบบของขึ้นชื่อที่นี่เหรอคะ
จ้าใช่จ้า
อ๋อ อันนี้เป็นของขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อเลยจ้า ถ้าตัวเด่นคือตัวนี้
โอเคค่ะ ขนมลูกโยนนี่ของจังหวัดอะไรอะคะ
จังหวัดนี้เลยจ้ะสมุทรปราการนะจ้ะ
อ๋อจังหวัดสมุทรปราการ
จ้าโอเค
อ๋อ
จ้า
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคน
จ้า
เขาเรียกว่าข้าวต้มลูกโยนทำจากใบยอดยอดจากนะคะ
ยอดจ้าจ้า
อ่ะเรามาชิมกันค่ะ นี่ กัดเลย
จัดเลยจ้ะ
อืม คล้ายๆข้าวต้มมัด เหมือนข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดละแต่ว่าพิเศษคือหนึ่งกะทิ
อืม
เน้นกะทิกะทิในเข้มข้น
ค่ะ แต่ว่า คือการห่อก็ต่างออกไป แล้วก็ ความพิเศษของแต่ละร้านเขาก็ต่างกันตรงที่กะทิอะไรเงี้ย แต่ข้างในเนี่ยค่ะ จะมีแบบ อ่ากล้วยแล้วก็มีถั่วดำเหมือนข้าวต้มมัดเลย อร่อยค่ะ อืม ทุกคนเมื่อกี้ที่มนชิมขนมลูกโยน ขนมต้มลูกโยนนะคะ ทุกคนมันอร่อยเหมือนแบบข้าวต้มมัดเลยแต่ว่า มันแบบร้านนี้เขาทำแบบไม่หวานมากก็เลยแบบอร่อยลงตัวเลยค่ะ แล้วกล้วยข้างในอ่ะจะมีความนิ่มๆนุ่มๆอร่อยชอบค่ะทุกคน ไปเราไปตะลุยกินอย่างอื่นต่อดีกว่าค่ะ เดินมาร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามากินไอ้นี่น้ำผึ้งผสมมะนาว บวกรวงผึ้งสดนะคะ ดู รังผึ้งใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ของจริงนี่เดี๋ยวมันจะมายืนเทียบ ว้าว ใหญ่อลังการมาก โอ้ เป็นรวงผึ้งอย่างนี้เลย เขามีตัวอ่อนอยู่ข้างในด้วยเหรอคะ
บางแก้วก็มีครับ บางแก้วก็ไม่มีจ้ะ
อ๋อ นี่เราเลือกแก้วนี้นะคะ แล้วเราก็จะส่งไปให้เขาชง ช่ำเลยนี่ไง ได้มาแล้วค่ะทุกคน น้ำผึ้งผสมผสม <laughs> ผสมกับรวงผึ้งนะคะทุกคน นี่เลยช่ำๆแบบนี้เลย เรามาชิมกันค่ะ
เนี่ยเต็มนี้มาก็ถึง
อ๋อ อืม หวานเปรี้ยวหอมลงตัวมากๆค่ะทุกคน สดชื่น เดินมาหนึ่ง
พอเปล่า
ฮะ
ไม่พอนนข้างบน
<laughs> เอาบิดมาใส่ เดินมาเหนื่อยๆร้อนๆนะคะ เจอแก้วนี้ไปก็คือแบบสดชื่นเลยค่ะ ไหน
มะม่วงขายตึก
มะม่วงขายตึก ต้องขายตึกมาซื้อเลยปะคะ
อร่อยจนเจ้าของสวนต้องขายตึกไปซื้อที่เพิ่ม
อ๋อ ค่ะ
ขายป้าเขาหน่อย
อันนี้
เอาลองชิมก่อนถูก
มาชิมมะม่วงขายตึกก่อน อร่อยมากจนต้องขายตึกแล้วก็ปลูกมะม่วง
ใช่เพราะว่าไม่พอขายต้องขายตึกมาซื้อที่แล้วก็ปลูกมะม่วง
โอ้
แต่เหลือง ชิมกับเขาก็ได้ไม่เป็นไร
อืม อร่อย หวาน แต่หวานแบบ อร่อย อร่อย ค่ะสรุปว่าชิมมะม่วงขายตึกแล้วติดใจ
อันนี้ห้าสิบสี่บาท
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มนก็จะยอมอ้วนหนึ่งวัน เพราะว่าเรามาตะลุยแหล่งของกินแล้ว เราก็ต้องกินให้เต็มที่นะคะ แล้วทุกอย่างก็คือน่ากินทั้งนั้นของกินเยอะมากค่ะทุกคน นี่เลย แช่เท้าแล้วก็นวดตัวนะคะ ถ้าแช่เท้าแช่เท้า ยี่สิบ นาที ห้าสิบ บาท นวดชั่วโมงละ สองร้อย นะคะ ไปค่ะ หลังจากที่เดินกินเดินช็อปจนทั่วตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้มนก็ขอตัวมานวดเท้าก่อนค่ะ ซึ่งก่อนที่จะนวดเท้าเนี่ย เขาก็จะให้เราเอาเท้าแช่ในอ่างที่มีน้ำสมุนไพรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยผ่อนคลายเส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อของเราด้วย เทคนิคการลงนะคะทุกคน เอาเท้าวางขอบอ่างนี้ แล้วก็เอาส้นเท้าค่อยๆจุ่ม ให้เท้าของเราชินกับความร้อนก่อนนะคะ นี่พอเราเอาส้นเท้าของเราจุ่มในน้ำลงไปแบบนี้ จนเราชินกับความร้อนของน้ำแล้วนะคะ ก็ ค่อยๆเอาเท้าของเรา ลงไปเลยค่ะ อุ้ยร้อน หลังจากที่แช่เท้าเสร็จแล้วเขาก็จะทำการนวดเท้าให้เราต่อนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนวดอ่ะสบายมากๆเลยค่ะ สบายจนมนหลับไปเลยค่ะ
เป็นไงมั่ง
ตอนนี้นวดเสร็จแล้ว จะหลับ ผ่อนคลายมากจนจะหลับเลยนะคะ ใครที่หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนมนแนะนำเลยค่ะ ตลาดบางน้ำผึ้งอยู่แค่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ ใครสายกินรับรองว่าฟินแน่นอน วันนี้มนขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามนจะพาเที่ยวพาช็อปที่ไหนคอยติดตามเลยค่ะ ใครที่ชอบมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย